จะแบนก็แบนไปเลย เดี๋ยวเจอนี่แคมโบโคล่ากลายเป็นเรื่องราวสุดตะลึงนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยกลายเป็นกระแสโด่งดังนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นักร้องนักแรปชื่อดังของกัมพูชา ที่หลายคนถามว่าร้องแรปเนี่ยกี่โมง ได้ออกมาทำการโพสต์หน้าโซเชียลต่างๆ มากมายนะครับ โดยมีข้อความทำนองใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยนะฮะอารมณ์ไปถึงมีการโซะไปโซะมาหลายแมตช์ด้วยกันทำให้หลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมเขาโพสต์อะไรอย่างนี้เนี่ยเป็นถึงนักร้องนักแรปแต่มีการแต่งเพลงมีการโพสต์ข้อความมีการอะไรก็แล้วแต่ฮะที่มีการสาดโคลนมายังฝั่งประเทศไทยทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก สุดท้ายเนี่ยนะครับตามไปพบว่านักร้องนักแรปคนนี้ของเขมรเนี่ยนะครับเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำอัดลมชื่อดังค่ายหนึ่งอย่างไรก็แล้วแต่ครับมันก็มีกระแสบอกว่าเออเนี่ยท่านนักร้องนักแรปของเขมรคนนี้เนี่ยยังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยนะหลายคนก็บอกนะครับว่าฉันจะไม่กินน้ำอัดลมยี่ห้อนี้อีกแล้วจะไปกินอีกค่ายหนึ่งสีฟ้าแทนจะเลิกกินสีแดงละอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าบริษัทน้ำอัดลมชื่อดังดังกล่าวนี้เนี่ยที่ได้ใช้นักแรปนักร้องเขมรรายนี้เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าล่าสุดเองเนี่ยเขาได้มีการยกเลิกสัญญาจ้างนักแรปรายนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วพร้อมทั้งมีการลบรูปทั้งหมดออกจากเพจนะครับโดยคาดกันว่าเหตุผลที่มีการเอานักร้องคนนี้ออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นเพราะเขาเนี่ยได้ไปโพสต์ถึงประเด็นเรื่องราวที่ไม่เหมาะสมในโลกโซเชียลซึ่งอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการละเมิดเงื่อนไขสัญญาทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ควรที่จะต้องรักษาภาพลักษณ์ในเชิงบวกเท่านั้นอย่างไรก็แล้วแต่ครับจากการที่บริษัทน้ำอัดลมดังกล่าวนี้ได้ทำการยกเลิกสัญญาของนักร้องแรปเขมรรายนี้ออกไปก็ปรากฏว่าสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรเป็นจำนวนมากเลยฮะเพราะว่าได้มีชาวเขมรหลายคนนำออกมาพูดเลยว่าเออแบนก็แบนไปเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยก็จะแบนเหมือนกันจะไปแบนน้ำอัดลมค่ายสีฟ้าบ้างเพราะว่าค่ายสีฟ้าเนี่ยก็ได้ใช้นักร้องเคป๊อปคนหนึ่งซึ่งเป็นนักร้องสัญชาติไทยเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันมีกระแสเรียกร้องว่าจะคว่ำบาตรบริษัทน้ำอัดลมดังกล่าวนี้อย่างรุนแรงที่กัมพูชานะฮะคนเขมรรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ชอบเป็นอย่างมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่ครับในฝั่งของอดีตผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซนเนี่ยก็ได้มาโพสต์ข้อความผ่านเพจส่วนตัวนะครับโดยบอกว่าขอให้ชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับอยู่ในความสงบแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีนะแล้วก็บอกคนเขมรนะครับบอกว่าบริษัทน้ำอัดลมค่ายดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์จากสหรัฐเลยนะแล้วก็น้ำอัดลมเนี่ยก็ถูกผลิตขึ้นในกัมพูชาโดยแรงงานเนี่ยก็เป็นคนกัมพูชาดังนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคนเขมรนั้นได้รับผลประโยชน์โดยตรงรวมถึงรัฐบาลเองเนี่ยก็ยังได้รับรายได้จากภาษีส่วนนี้ด้วย เพื่อไปพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นเนี่ยหากบริษัทน้ำอัดลมดังกล่าวนี้ถอนตัวออกไปจากเขมรเนี่ยแน่นอนว่าประเทศเขมรจะต้องเป็นฝ่ายที่เสียหาย สิ่งที่ตามมาคือศัตรูเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์ด้วย แล้วก็บอกนะครับว่าไอ้การทำแบบนี้เนี่ยนะหรือกระแสข่าวเหล่านี้เนี่ยถ้าไปแบนน้ำอัดลมบริษัทดังกล่าวนี้จริงๆจะทำให้เขมรเนี่ยเท่ากับว่าไปเป็นศัตรูกับสหรัฐเลยนะซึ่งอาจจะนำมาด้วยของปัญหาร้ายแรงทางการทูตเศรษฐกิจการค้าการลงทุน แล้วก็บอกต่อนะครับว่าถึงแม้ว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยจะเป็นบริษัทที่มาจากไทยก็ตามด้วยนะแต่ว่าคนเขมรก็ควรจะต้องช่วยกันรักษาผลประโยชน์เอาไว้ไหมอ่ะเพื่อประโยชน์ของชาติแล้วก็ผลประโยชน์โดยรวมของประเทศกัมพูชาอย่างไรก็ดีครับมันก็มีกระแสข่าวออกมาอีกว่าล่าสุดเนี่ยนะครับคนเขมรหรือว่าคนกัมพูชาบางส่วนได้คิดแคมเปญบอกว่าจะผลิตน้ำอัดลมเป็นของตัวเองชื่อว่าแคมโบเดียโคลาแล้วก็บอกนะครับว่าถ้าสร้างได้จริงเนี่ยนะน้ำอัดลมที่ว่านี้จะกลายเป็นแบรนด์สินค้าของกัมพูชาทันทีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดนะฮะเขายังบอกต่อว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะเป็นการสร้างขึ้นโดยผู้ประกอบการชาวกัมพูชาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเราต้องอยู่เคียงข้างพี่น้องกัมพูชาในฐานะบริษัทของกัมพูชาภายใต้บริษัทนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะอย่างไรก็ดีฮะมันก็มีภาพออกมานี่แบบนี้เลยซึ่งหลายคนก็ไปนั่งคิดบอกว่าเอ๊ะทำไมรูปร่างโดยรวมแล้วไปคล้ายกับน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งเลยเนาะในเรื่องของการใช้ฟอนต์การจัดวางฟอนต์ template ต่างๆคล้ายๆอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือบางยี่ห้ออะไรอย่างนี้อย่างไรก็ดีฮะก็มีชาวเขมรบางส่วนนะครับไปคอมเมนต์ใต้ภาพเหล่านี้โดยบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเราควรใช้คำว่าแคมโบโคล่านะเพราะว่าดูคล้องจองกันดีนะเนี่ยอ่านว่าแคมโบโคล่านะฮะแล้วก็มีคนนะฮะไปกดหัวใจกันเต็มเลยเห็นด้วยบอกว่าใช่ใช่ใช่ฉันคิดว่าแคมโบโคล่านี่คือดีที่สุดแล้วล่ะเพราะมากเลยแคมโบโคล่า is better เนี่ยมากันเต็มเลยนะฮะนอกจากนี้บางคนก็บอกว่าดีเลยนะถ้าใช้แคมโบโคล่าเนี่ยจะทำให้แบบผลิตภัณฑ์รูปแบบอื่นเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์ไปด้วยบางคนก็ไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ๊ยถ้าเขมรทำได้จริงนะฉันจะซื้อมากินให้ฉันเนี่ยอ้วนตุ๊บเลยนอกจากนี้นะฮะก็มีบางคนไปบอกว่าถ้าสมมติว่าแบรนด์แคมโบเดียโคล่าหรือว่าแคมโบโคล่าเนี่ยสามารถทำได้จริงฉันต้องการให้เขาเนี่ยนะไปจ้างนักร้องนักแรปคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์เลยฟาดไปเลยหนึ่งแมตช์อ่าประมาณนี้ส่วนใหญ่ฮะก็ไปคอมเมนต์บอกสูตรเคล็ดลับอะไรกันเต็มเลยพร้อมกับบอกว่าถ้าเปิดตัวจริงพร้อมที่จะซื้อมานั่งกินเป็นลังเป็นตู้เย็นเอาให้เต็มที่ไปเลยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอะไรอย่างนี้ก็นี่แหละฮะจากประเด็นเรื่องของการยกเลิกสัญญาของนักร้องนักแรปในเขมรปรากฏว่าทำให้เขมรเนี่ยถึงขั้นที่จะคว่ำบาตรแล้วก็เลือกที่จะเปิดแบรนด์แข่งมันซะเลยพร้อมกับการตั้งชื่อแบรนด์ว่าแคมโบเดียโคล่าในขณะที่บางคนก็บอกนะครับว่าไม่เอาชื่อนี้ใช้ชื่อที่ว่าแคมโบโคล่าดีกว่าน่าจะเพราะและดีที่สุดเพราะว่ามันคล้องจองกันด้วยท่านผู้ชมนะครับถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยเขามีการสร้างน้ำอัดลมขึ้นมาภายใต้แบรนด์แคมโบเดียโคล่าหรือว่าแคมโบโคล่าหรือว่าแคมโบโคล่าเนี่ยอยากจะลองชิมไหมครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงเอาเป็นว่า คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราววันนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ